พลโทหญิงมาลีปฏิเสธเสียงแข็งที่ตำรวจไทยสามารถรวบตัวสายลับกัมพูชาได้ยืนยันไม่เป็นความจริงขณะที่เจ้าตัวก็คือคนที่โดนรวบยอมรับกับทางตำรวจนะครับบอกว่าเคยเป็นทหารอยู่ใน บี เอช คิว จริงๆนั่นก็คือหน่วยพิเศษที่พิทักษ์ฮุนเซนแต่ตอนนี้ลาออกมาแล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาในเมืองไทยที่บุรีรัมย์นะครับวันนี้ หก สิงหาคม หกแปด ครับทางด้านของพลโทหญิงมาลีโสเจียตาโฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาเรื่องสายลับของไทยอ้างว่ากองทัพกัมพูชาไม่อนุญาตให้บุคคลใดก็ตามที่มีรอยสักเหมือนที่ปรากฏในภาพที่ฝ่ายไทยนำมาแสดงเข้ารับราชการทหารไม่ว่าในตำแหน่งใดก็ตามโดยเธอยืนยันข้อกล่าวหานี้เป็นการสร้างเรื่องโดยไร้หลักฐานของไทยซึ่งแถลงการนี้ก็มีขึ้นหลังจากตำรวจสภ.ลำดวนบุรีรัมย์สามารถรวบตัวผู้ชายคนหนึ่งได้ในบ้านพักที่อำเภอกระสังนะครับและเชื่อว่าคนนี้อาจจะเป็นสายลับมาล้วงข้อมูลความมั่นคงของฝ่ายไทยเราครับเพราะว่าไปเจอชุดของหน่วยพิทักษ์ฮุนเซนอยู่ด้วยหรือว่า บี เอช คิว นะครับโดยวันนี้ หก สิงหาคม หกแปด ทางเจ้าหน้าที่กองทัพภาคที่สอง เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตำรวจชุดสืบของสภ.ลำดวนอำเภอกระสังและตำรวจชุดสืบของภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้ร่วมกันสอบปากคำแต่ว่านายวินที่โดนจับนะครับอ้างว่าเคยเป็นทหารหน่วย บี เอช คิว จริงแต่ได้ลาออกมาหลายปีแล้วที่มาอยู่บุรีรัมย์เพราะว่ามีภรรยาอยู่ที่นี่และทำงานอยู่ในไทยมาหลายปีและมาอยู่ที่บุรีรัมย์เมื่อประมาณหนึ่งปีเศษจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนจากการสืบสวนของทางตำรวจยังพบว่านายวินมีการใช้ชื่อถึงสี่ชื่อนะครับทั้งชื่อทางทหารชื่อในพาสปอร์ตชื่อในบัตรประชาชนและชื่อในบัตรที่ทำงานซึ่งแต่ละชื่อไม่ตรงกันนะครับและอ้างว่าเมื่อก่อนเข้ามาอย่างถูกต้องเพิ่งลักลอบเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติผ่านทางจังหวัดสระแก้วนี่แหละครับทั้งนี้เจ้าหน้าที่จะทำการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งเพราะว่านายวินได้หลุดออกมาระหว่างผู้สื่อข่าวสัมภาษณ์ว่าเป็นทหารมาได้เก้าเดือนเบื้องต้นทางตำรวจดำเนินคดีข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายและลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตแต่หากมีการตรวจสอบทางโทรศัพท์มือถือแล้วพบว่ามีการเชื่อมโยงเกี่ยวกับด้านความมั่นคงของไทยนำข้อมูลไปให้กัมพูชาหรือการกระทำการใดก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีมุมมองยังไงบ้างกับเรื่องนี้ครับสายลับของเขมรอยู่ในเมืองไทยจริงหรือไม่อย่างไรบอกเล่าแลกเปลี่ยนมุมมองเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ